สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ark Survival Mobile แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาจับเจ้าสไปโนกันนะครับ ในส่วน วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เอาเจ้าอาเจนหรือว่านกยักษ์หรือว่าเจ้ากีก้าไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะไปแบบว่าตัวเปล่าไปเลยเนาะแล้วก็พร้อมด้วยชุดเทคนะครับ เกราะต้องหนาไว้ก่อนนะเพราะว่าสไปโนเนี่ยมันตีค่อนข้างรุนแรงนะครับ นี่ชุดเทคที่ผมได้เตรียมไว้นะฮะคือผมจริงๆมันไม่ได้เป็นสีม่วงนะอันนี้คือผมย้อมสีเองนะครับแล้วก็ปืนแล้วก็ดาบตัวนี้ผมก็ ย้อมเป็นสีม่วงหมดนะฮะเรื่องยาคูณ10หรือว่า ยาคูณ15เนี่ยผมก็เอาไปด้วยนะไม่ใช่ยาคูณ10สิมันเป็นเจ้ายาสลบนะฮะ โอเคผู้ผิดต้องขออภัยด้วยเนาะ นี่ เดี๋ยวเจ้าสไปโนเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆเสาเขียวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นี่น่าจะอยู่แถวๆเสาเขียวแหละเดี๋ยวผมก็จะเอาลูกซองไปด้วยนะครับเพราะว่าไว้ป้องกันตัวนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าข้างหน้าผมเนี่ยจะมีแบบว่าสัตว์กินเนื้ออะไรหรือเปล่าเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยงูมีแน่นอนนะฮะจระเข้กับงูเนาะ แน่นอนเลยนะครับไป เดี๋ยวเราก็สังหารเต่ากันเลยดีกว่า ชึบสองทีหายนะครับ น้องหมูของเรา สองที มาสิครับลูกซองแรง พร้อมบวกนะเอาจริง ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเจ้าสไปโนเนี่ยที่ผมจะเลือกจับเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่า อยากจะได้ตัวที่มันเลเวลเยอะๆนะก็แค่ขอให้เป็นสไปโนสีสวยๆตัวหนึ่งก็พอเนาะ เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาเจ้าสไปโนเนี่ยมาผสมพันธุ์นะฮะแล้วก็ buff เป็นสีเนาะเป็นสีลูกสไปโนสวยๆนะฮะในอนาคตข้างหน้าเนาะนี่ อันนี้คือเจ้าจระเข้ ฝูงแมลงนะฮะอย่าไปสนใจมัน นี่ ก็ถามว่าไกลไหมถ้าวิ่งไปก็ไกลอยู่นะ แต่จริงๆก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่มีเกราะดีๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับให้ ขี่นกไปดีกว่าเนาะแล้วก็ทำกับดักเอาหรือว่าใช้กับดักธรรมชาติเอาละกันนะ แต่ถ้าแบบว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีเกราะหนาๆแล้วมีแบบว่าปืน damage ดีๆแล้วอย่างเงี้ยก็ ไปตัวเปล่าก็ได้เนาะ นี่ก็แบบว่าวิ่งไปตัวเปล่าไม่ต้องเอานกไปก็ได้เนาะ นี่ไม่ใช่ตัวเปล่าสิไม่ใช่แบบว่าไม่มีเกราะอะไรนะให้เอาเกราะไปด้วยนะ เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันวุ่นวายยังเลยอะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เหมือนจะมี raptor ด้วยนะครับ นี่วุ่นวายมากเลยตรงนี้ โอ้โห อ้าวตายไปแล้วนี่ยิงไปทีหนึ่ง โอ้โหคาโน่ โอ้โหคาโน่ตัวอย่างใหญ่นี่ยิงเต่าไป คือไม่ต้องกลัวกระสุนหมดนะเพราะว่ากระสุนเนี่ยผมเอามาเยอะพอสมควรนะ นี่กระสุนอย่างเยอะเลย เราเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ เฮ้ย ทีเดียวหลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เอาละไม่เอาละหนีก่อนหนีก่อน ไม่เอาดีกว่า นี่ครับเราก็มุ่งหน้าไปทางเสาเขียวเลยละกันเพราะว่า map ที่แล้วอ่ะตอนที่ผมทำ ARK แรกๆเนาะเพราะว่าผมก็ไปอยู่แถวเสาเขียวนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันมีเจ้าสไปโนมันเยอะนะ แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าถ้าเราไปเนี่ยเราจะเจอเจ้าสไปโนหรือเปล่านะครับนี่โอ้โห ยิงทีกระเด็น กระเด็นอย่างไกลเลยครับทุกคน เฮ้ยแมลงตามมานะโอเคไม่สนใจแล้วอะ ไปกันต่อนะครับ ถามว่าไอ้ลูกซองนี่ติด scope ไว้ทำไม <laughs> ก็ติดไว้เท่เฉยๆนะฮะถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนาะ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องแบบว่ามุ่งหน้าไปที่เสาเขียวเลยนะครับ ไอ้ตรงน้ำที่มันเป็นลำธารเล็กๆเนาะไอ้ตรงนั้นแหละนะฮะจะมีแบบว่าเจ้าสไปโนพวกนี้มันเกิดเยอะนะครับ ก็จะมีโอกาสที่เราแบบว่าอยาก ถ้ามีโอกาสแบบว่า drop ตัวที่แบบสีสวยให้เรานะ นี่เราขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับดาบผมก็ damage ก็แรงพอสมควรนะครับลูกซองเอยปืน snipe เอยนะครับก็ damage ก็บอกเลยว่าน่าจะตันกันหมดนะฮะ นี่แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันตันเท่าไหร่กันนะครับ นี่แถวนี้มันมีนักล่าหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะ แถวนี้ตอนนั้นที่ผมมานี่ผมเจอเจ้าจระเข้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ยหอยทากปืนลั่นปืนลั่น <laughs> เดี๋ยวขอว่ายน้ำแล้วกันโอ้โห น้ำโคตรขุ่นนะฮะทุกคนเอา โอเค น้ำขุ่นมากนะฮะแต่ว่าดูจากข้างบนมาน้ำมันก็ใสนะ นี่ปลาปิรันย่าผมนี่เกลียดจริงๆเฮ้ย งูนะครับ พยายามเนาะถ้า เพื่อนๆคนไหนที่เลเวลยังน้อยๆเนี่ยพยายามนะครับอย่าให้งูมันฉกโดนเรานะถ้าสมมติว่ามันฉกโดนเราเมื่อไหร่เนี่ยสลบแน่นอนนะครับทีเดียวก็น่าจะสลบนะในช่วงต้นเกมนะก็ต้องคอยระวังตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้เสาเขียวมากนะครับ หวังว่าแถวๆนี้จะเจอนะปืนลั่นปืนลั่น นี่ ไม่มีหรอ พื้นที่ตรงนี้มันก็น่าสร้างบ้านอยู่นะทุกคน มันดูโล่งๆดีนะครับ นี่น่าสร้างบ้านอยู่ทำไมวุ่นวายจังตรงนี้ไอเคโอ้โห กระโดดมาพอดี ถ้าสมมติว่าโดนงับได้นี่แย่เลยนะ ยิงไป ยิงไป ทำไมไม่ตายวะหรือว่าตายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ตามหาเจ้าสไปโนต่อกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยทำไมผมเจอคาโน่มันเยอะจังอะ นี่ ตายไปเสีย <laughs> โอเคสไปโน ไอตรงบึงน้ำตรงนี้มันก็มีสไปโนนะ บางครั้งที่ผมแบบว่าเดินผ่านมาแถวๆเนี่ยเวลาผมมาฟาร์มประมาณเนี้ย ก็เจออยู่นะแต่ว่าทำไมวันนี้ไม่เจอนะฮะอันนี้ก็แปลกดี เนี่ยตรงบึงตรงเนี้ยมันก็มีนะมีสไปโนอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ วันนี้ถ้าสมมุติว่าผมพูดแบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า ลิ้นผมอ่ะมันเป็น คล้ายๆเหมือนร้อนในครับทุกคน ก็จะทำให้แบบว่า เวลาพูดอะไรพวกนี้มันก็ดูลำบากลำบากหน่อยนะครับ รอเรืออาจจะไม่ได้ชัดเจนนะเพราะว่ากระดกลิ้นไม่ได้ <laughs> โอเค เฮ้ย raptor เจ้า raptor ไหนเอ่ย ไม่ใช่สไปโน สไปโนจิ๋วอะไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราสังหารกันเลยดีกว่านะครับ กระโดดไป อยู่ในน้ำนะ ปึ๊บตาย อ้าวไม่ตายเหรอ โอเคตายแล้วมั้ง ตายยังอะ น่าจะตายแล้วแหละนะครับ เอ้าไม่ใช่เหรอนึกว่าตายไปแล้ว เฮ้ยไอตัวเล็ก ตามมา2ตัวเลย ถ้าอยู่กัน3เนี่ยผมน่าจะโดนกัดนะครับ นี่ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับเจ้าสไปโนมันก็เกิดแถวๆนี้นะครับ แต่ว่าแถวนี้บางครั้งที่แบบว่าฟลุกๆเนี่ยเราเดินมาเนี่ยอาจจะมีประมาณ 2-3 ตัวได้เลยนะเอาจริง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการเลเวลสูงเลยนะครับ เลเวลเท่าไหร่ก็ได้เนาะขอเพศผู้อ่ะ <laughs> สีแบบสวยๆหน่อยก็พอละ เฮ้ยทาเปจาร่าสีสวยมากกว่านี้ยิง ตายไม่ตายเฮ้ย raptor เดี๋ยว เฮ้ยเอ้าโดนตะครุบได้โอ้โห ไม่ตายนะครับไม่ตายอย่าตกใจเนาะเพราะว่าเกราะผมค่อนข้างหนานะครับนี่ยิงไป ยิงไป บอกเลยว่าสัตว์กินเนื้อแถวนี้ก็เยอะนะฮะแล้วก็เล็บยาวแถวนี้ก็เยอะนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะจับเล็บยาวแล้วขี้เกียจหาเนี่ยก็มาแถวนี้ได้แล้วมันโล่งด้วยนะครับ แล้วไททันก็เกิดเยอะเหมือนกันนะแถวๆเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเจอเล็บยาวละเห็นปะ นี่ก็สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็ ถ้าสมมุติว่าใส่แบบว่าทำฟาร์มแบบว่าตัดไม้อะไรพวกนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเนาะเพราะว่าเล็บยาวเดี๋ยวไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้นะ นี่ยิงไป raptor ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ สัตว์กินพืชก็เยอะนะฮะแล้วก็สัตว์กินเนื้อก็เยอะเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ได้มาจับ raptor เลยนะ แต่ว่าเจอ raptor เยอะมากเลยอะเอาจริง ปืนลั่นเยอะ เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับทุกคน นี่เจ้าหน้าตาของเจ้าสไปโนเราก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ โอ้โห เฮ้ยสีแดงนะ ไอเรื่องสีขาวอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหรอกนะฮะแต่ผมชอบสีแดงในตัวมันนะฮะดูสดดี ตัวนี้แหละนะครับเลเวลก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นี่ยิงไป เฮ้ยโดนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว ถ้ามันได้เหยียบน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวของเจ้าสไปโนเนี่ยวิ่งไวขึ้น ทำไมมันวิ่งช้าจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจะสลบเหรอ เรียบร้อยอุ้ยสองดอกเอง สองดอกเอง เอาวะเอาวะ สลบง่ายจริงเลยนะเลเวล 45นะครับ เฮ้ยสลบง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เกินปุยมุ้ย นี่แต่เอาจริงนะสีสวยมากเลยตัวนี้ นี่ต้องเป็นพ่อพันธุ์ของผมในอนาคตแน่ๆเลยนะครับ สีใช้ได้เลยนะ นี่เดี๋ยวก็ทำการให้ยาคูณ15ไปนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อเนาะเนื้อน่องก็ได้เนื้อธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะไปหาเนื้อน่องแถวๆนี้ดีกว่านี่เจอละเป้าหมายของผม นี่โดนแน่ๆเลยแก ปัง ปังสลบลูกซอง เอาเนื้อมาได้มา7ชิ้นนะครับเนื้อน่อง แนะนำนะฮะถ้าเรามีเนื้อน่องเนี่ยก็ใส่เนื้อน่องก็ได้เนาะเพราะว่ามันช่วยให้เราเทรนไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเนื้อธรรมดาเนี่ย มันก็กินได้แหละแต่ว่ามันจะช้านะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเนื้อน่องบวกกับยาคูณ15เนี่ยผมมองว่าน่าจะใช้แค่2ชิ้นนะฮะ2ชิ้นก็น่าจะตื่นแล้วแหละนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ค่าสลบไม่ได้แบบว่ายังไงอะต้องพูดยังไงเดียถ้าสมมุติว่าน้องมันแบบว่ากินช้าอย่างเงี้ยมันก็ลำบาก โอ้โหตัวนี้นี่วุ่นวายจริงนะ3ตัวเนี้ยเอาจริง เห็นไหมถ้าเราไปในป่าได้บุเนี่ยเจอแน่นอนนะฮะไอ้นกพวกนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว นี่ เอ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไวจัง วิ่งไวครับนี่หลับไหมเอ้า นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีไปไหนล่ะ เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่แน่ เฮ้ยโอ้โห reload แต่ไม่เป็นไรเกาะเราหนานะครับ ปัง หงายไปเลย นี่ ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็นกไอ้เจ้านกตัวเนี้ย ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราตกจากที่สูงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเวลาเราขี่มันแบบว่าลงภูเขาอย่างเงี้ยเรากระโดดปุ๊บมันจะบินนะฮะมันจะบินของมันเองเลย ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะมันก็จะบินของมันเองนะครับกระพือปีกเล็กๆของมันเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ค่อยๆล่อนลงมาที่พื้นนะก็จะประมาณนี้ นะความสามารถของไอ้เจ้านกตัวเมื่อกี้เนาะ แต่เจ้าสไปโนเนี่ยที่ผมชอบนะที่ผมชอบเลยก็คือ เป็นตัวที่ บังคับค่อนข้างง่ายนะเจ้าสไปโนเวลาเรายืนเนาะ เรายืนหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำนะครับก็ไวนะครับแล้วก็ วิ่งบนน้ำอย่างเงี้ยมันแบบว่าเวลาขาไม่ใช่วิ่งไม่ใช่แบบว่าวิ่งบนน้ำสิ ต้องบอกว่าเวลาแบบว่าขามันเปียกน้ำเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้แบบว่าได้รับ buff พิเศษนะก็คือ วิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็ฮิวเลือดไวขึ้นนะฮะ แต่ถามว่ามันไวจนเวอร์ไหมก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันจะเพิ่มเลือดไวกว่าปกตินิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบว่าเวอร์วังเลยนะอันนี้คือเมื่อกี้ผมไปเก็บไข่ <laughs> ผมเก็บไข่มา นี่มันตามมาเลย ไหนเอ่ยเฮ้ยเหลือตัวหนึ่งนะเดี๋ยวขอกระโดดที่สูงก่อน จึ๊บ โอเคมา นี่เนี่ย2 นัด ลูกซองอย่างแรง damage แค่300กว่ามั้งแต่ว่ายิงทีก็คือแบบจุกๆเลยนะ อุ้ย อุ้ยยักษ์ใหญ่เฮ้ยกี่ทีล้มอ่ะ3 ทีแน่เลย ปั้งอุ้ยไม่โดน โอ้ยกระเด็น โอ้โห โอ้โหลูกซอง <laughs> อยากกระโดนระเบิด กระเด็นอย่างไกลเลยครับ นี่มันก็จะมีแบบว่าเวอร์วังอลังการนิดนึงนะเวลายิงลูกซองอะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นหอก ใช่เรียกถูกวะมันเป็นหอกเหล็กนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะครับใช้ดาบดีกว่า โอ้โหตัวนี้ก็ยิง2 ทีก็กระเด็นไกลเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ลูกซองอะไรวะเนี่ย ยิงทีกระเด็นโคตรไกล นี่ยิงไป เอา เดี๋ยว <laughs> ลูกซองอะไรวะ ยิงทีกระเด็นโคตรไกลเลยครับโอ้โห ดูท่าตุยดูท่าตุย โอ้โหอันนี้คือแบบว่า ท่าอย่างเท่เลยครับทุกคนดูเอานี่หัว เฮ้ยอย่างกับงูเลยอ่ะจริงๆอย่างกับงูเขียวเลย ใช่ไหม เหมือนงูยักษ์เลยอ่ะทุกคน เอาหัวมุดมาทางนี้ นี่เดี๋ยวขอเอาเนื้อดีกว่า ชึบ เอ้าทำไมได้เนื้อน่องมาชิ้นเดียวอ่ะ ได้มาชิ้นเดียวอะ ก็แปลกดีปกติมันจะ drop เนื้อน่องมาเยอะมากเลยนะหรือว่าผมต้องใช้ขวานน่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าใช้ขวานเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาลองไอ้ตัวนี้กันว่าน้องจะตุยยังไง ปืนลูกซองเราจะอลังการไหม ระหว่างรอนะระหว่างรอเจ้าสไปโนเราตื่น ยิงอัดก้นไป1ที2ที3ทีเฮ้ยถึกจัง4ทีโอ้โหล้มเลยครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ล้มปกติไม่ได้อลังการอย่าง2ตัวนั้น เฮ้ยแต่น้องฟันเหยินน่ะ <laughs> ทำไมฟันเขามันดูแปลกๆอ่ะ โอ้นี่ไม่ได้บูลลี่นะไม่ได้บูลลี่ไอ้เจ้า คอยาวของเรานะ นี่เดี๋ยวเรามาดูแถวนี้ก่อนเผื่อเจอยูนิคอร์นนี่คือตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ยผมหายูนิคอร์นนะแต่ว่าผมหามาหลายวันแล้วแหละนะฮะไม่ใช่หลายวันในเกมนะ หลายวันในชีวิตจริงเลยแหละนะครับก็ได้วนหาใน map นะครับแต่ก็ไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเกิดหรือเปล่า หรือว่าเกิดแต่เราไม่เห็นตรงนี้แหละประเด็น นี่สไปโนเราตื่นแล้วนะฮะ นี่โอ้โหความใหญ่เลเวล62นะ นี่ก็ได้เลเวล62มานะครับเดี๋ยวก็ ใช้คำสั่งเนาะ ใช้คำสั่งให้แบบว่าเจ้าสไปโนของเรานะฮะตามเรามานี่ตามแบบใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย เอาแล้วจะวนทำไมเล่า สไปโนเอาผมโดนตีแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยสไปโน โอเคเจอสไปโนผมแน่เอา แล้วทำไมไม่ตีอ่ะ เอา นี่ตีสินี่ตีตัวนี้ โอ้โห ทำไมตีโค้งไกลจังเลยสไปโนผมตีโค้งไกลเกินไป กลับมาก่อน โอ้โหตีโค้งอย่างไกลอะครับทุกคน แนะนำขี่ดีกว่าผมไม่ได้เอาอานมาเฮ้ยตีแล้วตีแล้วตีแล้วนี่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 ดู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  นี่ตีไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยตีทีกระเด็นเลยว่ะ โอ้เฮ้ย โอ้โห damage ก็ไม่ใช่เล่นๆนะเจ้าสไปโนเรานะ นี่ โอ้โหสีแดงสวยมากเอาจริง เป็นสีธรรมชาตินะครับเป็นสีธรรมชาติเนาะ แบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วแหละนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่เจอสีที่สวยกว่านี้เนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์กันได้นะฮะมาอวดกันได้นะฮะ แต่ล่าสุดที่ผมเจอตัวนี้ก็สวยนะถือว่าสวยสวยเพราะสวยแบบสวยเลยแหละนะครับ สีแดงนะฮะตัดกับสีขาวแล้วก็ออกม่วงๆหน่อยนะฮะอุ้ยสวยเลย เอาจริง ตัวนี้ตัวเดียวแล้วหาตัวเมียอีกตัวหนึ่งก็พอละนะเพราะตัวที่บ้านเนี่ยมันเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะพาเจ้าสไปโนเรากลับบ้านแล้วแหละนะฮะ ก็หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะ คลิปนี้ทำไมเจ้าสไปโนเราตีโค้งไกลไปนิดนึง ก็แนะนำเอาอานมาดีกว่านะฮะ ถ้าสมมติว่าจะให้น้องช่วยเราเนี่ยน้องอ่ะตีโค้งไกลเกินไปนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละก็น่าจะมีแค่นี้เนาะโอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีแค่นี้จริงๆนะครับเจ้าสไปโนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณครับไปแล้วนะ